เป็นเจ้าของปัญหาเข้าร่วมและ เข้าใจ เช่นเรื่องพิสูจน์สิทธิ และกลไกการมีส่วนร่วม 2. ติดตามเขตวัฒนธรรมพิเศษให้เป็นจริง มีงบประมาณ มีแผนงาน 3. กลไกการสนับสนุน ในการเชื่อมโยงกับระดับจังหวัดและชุมชน 4. บรรจุเรื่องชาติพันธุ์ไว้ในรัฐธรรมนูญ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอแค่นี้
กลุ่มนี้ในกลุ่มมีใครที่จะเสริมอะไรไหมคะ เทเขาเหลามาแล้วมีใครจะเสริมเพิ่มเติมไหมว่าในกลุ่มนี้เทแรงกันนี่น้องเขาเหลามาครอบอะไรยังสรุปมาครอบอะไรยังมีไหมคะ แรงมาครอบไหม ไม่มีใครเพิ่มเติม ค่ะค่ะตบมือกลุ่มนี้อีกทีค่ะนะคะ ประเด็นสำคัญของเรื่องที่ดินนะคะเรื่องที่สำคัญก็คือว่าเรื่องที่เราจะต้องทำเองนี่มี10ข้อที่กลุ่มนี้ได้แลกเปลี่ยนแล้วได้คุยกันนะคะ10ข้อนี่เป็นเรื่องสำคัญทางเรื่องข้อมูลชุมชนประวัติศาสตร์ชุมชนนะคะแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็บอกว่าต้องมีกองทุนชุมชน ต้องมีกรรมการที่เสียสละนะคะแล้วก็ต้องมีการจัดการในชุมชนของตัวเองกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องการทำแนวเขตที่ดินการตรวจสอบกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาที่ดินเนี่ยเราต้องทำข้อมูลเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจน ที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ถ้าว่าชุมชนไหนมั่งที่มีปัญหาที่ดินลองยกมือแลที่ เอาหมดเลย เอาไม่มีใครเลยที่ไม่มีปัญหาที่ดินนะคะมีปัญหาที่ดินทุกคนเลยนะคะเพราะงั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำนะคะ10ข้อที่ว่าต้องทำถ้าจะแก้ปัญหาที่ดินของชุมชนนะคะเสร็จแล้วก็เรื่องในระดับนโยบายที่ดีฟังแล้วก็ไม่มากนะคะก็คือเราพยายามผลักดันให้มีคณะกรรมการในระดับนโยบายในการแก้ปัญหานะคะเสร็จแล้วก็ ติดตามเหลืองด้วยนอกจากผลักดันให้มีกรรมการและติดตามเหลืองด้วยนะคะแล้วเรื่องพิเศษคือทำเพื่อที่จะบรรจุเหลืองของเราอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นไหม กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มเหลืองอะไรคะ กลุ่มต่อไปเป็นเรื่องอะไร เรื่องเขตทะเลไหนลองมาเล่าให้เพื่อนฟังที่เขตทะเลไปคุยกันชั่วโมงหนึ่งเรื่องที่ทำกินในทะเลและชายฝั่งเราใช้คำว่าเรื่องที่ทำกินนะคะ เราไปคุยกันเรื่องอะไรได้ข้อสรุปอย่างไรแบบไหนลองเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เรื่องเขตทะเลนี่เข้าใจว่าตอนคุยจะมีพี่น้องจากอ่าวตัวกองมาร่วมคุยด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่น้องก็ต้องขอตัวกลับไปก่อนแล้ว อ๋อโน้ลุงหวายอย่ากึกกึกกักกัก ได้ข้าวขึ้นลุยหนูบอกมาตรงนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิริพรแก้วลำฮัดค่ะ กลุ่มของเขตทำกิน เขตหากินนะคะ ชุมชนทำอะไรบ้าง เอาตัวกอ เครื่องมือประมงชายฝั่ง เครื่องมือประมงชายฝั่งพื้นบ้าน 18 ชนิดบวกหนึ่ง ประกอบด้วยลอบไส้เล็กยิงปลา ตีนกบ ปั๊มลม หน้ากาก ตะกั่วทั่ว เบ็ดทุกชนิด อวนลอย เล็ก เจาะห้อย เล็กแทง มึกซ้าย โวยวาย แล้วปู แห่ ชะมวก เบ็ดตกมึก ชะนาง เชออุปกรณ์ในการ ประกอบชีวิต อาชีพต่างๆได้แก่ อุปกรณ์หล่อนแหล เลี้ยงและลาง อุปกรณ์ห้าเพียงเช่น ควาน ชุมชน ที่ทำอะไร ทำข้อมูลเครื่องประมงชุมชนแนวเขตหากิน 2. แบ่งแนวเขตการประกอบอาชีพออกบัตรประมงชาติพันธุ์ ทำประวัติประมงชาติพันธุ์ เพื่อสิทธิในการ กิน ทำกินในทะเล อาชีพโดยจัดวิธี ทำความเข้าใจรวมกับทุกภาคส่วน ตั้งใจ กรรมการดูแลรวมกันประกอบด้วยอุทยานชาวเลประมง 3. กำจัดกฎกติการะเบียบของชุมชนทุกชุมชนรวมกันนำเสนอ นำระบบเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เช่น ตั้งกองทุน ทำประมง แบบเอื้ออาทรการนำกำหนดเขตประมง เขตห้ามล่า พื้นที่ เพาะตัวอ่อน เขตอนุรักษ์ 4. ทำแผนที่ทะเล กำหนดเขตโซนพื้นที่หากิน นโยบายที่ทำอะไร 1. ให้วัฒนธรรมจังหวัดเป็นเจ้าภาพชุมชนเป็นผู้ออกบัตร ผู้ใหญ่ กำนัน เป็นผู้รับรอง 2. รัฐต้องนำข้อมูล องค์กรความรู้ ต่างๆมาจากชุมชน เช่น เครื่องมือ พื้นที่หากิน พื้นที่หลบลม จากชาวเล เพื่อประกอบการ ออกใบอนุญาต และใช้ข้อมูลรวมกันในการกำหนดเขตพื้นที่รวมกับชาวเล 3. สนับสนุน งบประมาณในการศึกษา จัดทำข้อมูลรวมกัน 4. เขตทำมาหากิน เสนอให้เป็นเขตวัฒนธรรมพิเศษ ประกอบด้วยพื้นที่ พิธีกรรม พื้นที่ทางจิตวิญญาณ พื้นที่ ทำกิน ที่อยู่อาศัย 5. ให้ชาวเลรวม เป็นคณะกรรมการบริหาร จัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
คอมพิวเตอร์นี่ไปกันมีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ มีไหมคะกลุ่มนี้หมดหรือไม่ นะคะกลุ่มนี้น่าสนใจนะคะเรื่องเขตหากินทางทะเลนะคะแต่เดี๋ยวที่เราพูดถึงนี่ว่าเราต้องว่าชาวบ้านจะต้องทำอะไรมั่งชุมชนจะต้องทำอะไรมั่งนี่จะเป็นเรื่องที่จะต้องทำข้อมูลนะคะทำแนวเขตที่ชัดเจนทำกติกานะคะแล้วก็ทำ ข้อมูลพื้นนอกจากว่าข้อมูลเครื่องมือประมงแล้วต้องทำข้อมูลคนที่จะทำการประมงแบบดังเดิมด้วยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันกับทุกภาคส่วนแล้วเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้อง ที่อยู่ในชุมชนด้วยพี่น้องชาวเล่ด้วยว่าถ้าเรามีข้อตกลงกันว่าจะใช้เครื่องมือ18ชนิดแล้วนะคะเพื่อทำในเขตดั้งเดิมแล้วนี้เราต้องไม่ผิดกติกานะคะเสร็จแล้วก็จะมีบัตรใช่ไหมคะจะมีบัตรของ บัตรการประมงของชาวเลนะคะ สำหรับเรื่องที่เสนอว่ารัฐจะต้องทำอะไรมั่งนี่ถ้าฟังแลโดยภาพรวมก็คือว่าให้รัฐนั้นมีส่วนรวมกับชุมชนในการทำเรื่องกำหนดเครื่องมือประมงพื้นที่ที่จะหากินได้นะคะแล้วก็กำหนดเขตเล่รวมกันกับชาวเล่นะคะเขตที่จะหากินได้รวมกับชาวเล่แต่ที่สำคัญก็คือว่าภาครัฐจะต้องออกใบอนุญาตใช่ไหมคะเสร็จแล้วสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนากลุ่มที่จะหากินแบบดังเดิมในทะเลนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ได้คุยกันในเรื่องเขตทำมาหากินแต่ว่าเราอาจจะต้องห้าลือกันต่อไปว่าเราจะทำผือที่จะให้ผีน้องเรา ที่อยู่ในพื้นที่นะคะเข้าใจเหมือนพวกเรานะคะเราอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดแต่เราเข้าใจแล้วว่าถ้าเราจะทำกติการวมกับอุทยานเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องที่เป็นประมงพื้นบ้านประมงชาวเลด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของเขตทำมาหากินในทะเลนะคะแหลกเดียวนี่เขตทำมาหากินในทะเลนี่เรายังพูดกันเฉพาะเรื่องเครื่องมือประมงเนาะแต่เรายังไม่พูดถึงหน้าหาด หรือว่าเขตอื่นมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็มีเรื่องอุปกรณ์หล่อนแหลใช่ไหม ที่เราบอกว่าอยู่ใน18ชนิดด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดนี่ให้แต่ละพื้นที่กลับไปหารือกันอีกที่กลับไปทำนะคะเห็นที่รีเป๊ะใช่ไหมทำข้อมูลแล้วว่าชาวเลขี้คนที่จะหากินแบบดังเดิมแบบนี้นะคะ สำหรับพื้นที่อื่นใครทำข้อมูลแล้วมั่งค่ะพื้นที่อื่นให้ลองยกมือแล้ว พังงาทำแล้วใช่ไหม ว่าทำข้อมูลว่ามีขี้คนที่จะหากินแบบดังเดิมพังงาขี้คนได้ค่ะ
พังงารวมแล้วทั้งหมด ตอนนี้ยัง800กว่าคนครับ แต่ว่ายังมีชุมชนที่ ยังไม่เสร็จที่ด้วยเพราะมันมีเยอะชุมชน22ชุมชนครับ
ทำแล้ว800ประมาณ800นะของลีเป้เท่าไหร่ ลีเป้400นู่800ที่ภูเก็ตทำอะไรยัง ภูเก็ตไม่ใครภูเก็ต ทำข้อมูลเลยยังว่าใครที่จะเป็น ชาวเลแบบดังเดิม อ๋อภูเก็ตได้ทำอะไรบ้างไงคะ ยังไม่ได้ทำที่เนาะนะฮะเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ตอนนี้เป็นข้อตกลงกับอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะว่าเราจะทำทะเบียนประวัติของชาวเลที่จะใช้เครื่องมือประมงแบบดังเดิมเพราะงั้นข้อให้ภูเก็ตทำว่าพังงาลืมทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะคะรีบไปทำแล้วที่อื่นก็ให้ทำด้วยถูกทีนะคะนะไอ้นี้นี่ฝากโดยฝากไปบอกกล่าวกันด้วยนะคะกลุ่มที่ทำเพราะว่าเรื่องนี้นี่เราจะส่งให้กับอุทยานแห่งชาตินะคะเพื่อประกาศว่าชาวเลมีสิทธิ์อยู่เท่าไหร่นะคะ เรื่องกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มคุณภาพชีวิต กลุ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตลองดูว่าเรามีปัญหาอะไรมั่งซะแล้วเราไปคุยกันว่าหรือมั่ง นั่นแหละเชิญตรงนั้นเลยอันนั้นเลยนะไมค์ตรงนั้นเลยค่ะ ที่จะนำเสนอก็คือชุมชนจะทำอะไรแล้วก็ ระดับนโยบายต้องทำอะไรนะคะสองประเด็น เข้าใจว่าปัญหาคุณภาพชีวิตจะมีหลายประเด็น เชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกล้วยค่ะ คือเรื่องที่จะ นำเสนอให้กับจังหวัดช่วยมาแก้ไขนะคะ มีเรื่องบัตรประชาชนให้กับ ประชาชนที่ว่าไม่ได้ตกสำรวจไม่ได้ยังไม่ได้รับบัตรประชาชน แล้วก็มีเรื่องสุขภาพ ทางโรงพยาบาลที่ว่าบริการไม่เท่าเทียมกันนะคะสำหรับชาวเลกับคนไทย แล้วก็ เรื่องวัฒนธรรม ด้านภาษาที่ว่าจะให้ไปของลูกหลานต่อไป แล้วก็จะให้ทางรัฐช่วย เป็นหลักสูตรในการเรียนหนังสือค่ะ และก็เรื่องสาธารณูปโภค คือ เรื่องน้ำเรื่องไฟ แล้วก็เรื่องน้ำเสียค่ะ ช่วยให้ทางรัฐ ลงไป ดูที่แต่ละชุมชนที่ว่ามีน้ำเสียให้ช่วยจัดการเรื่องแก้ไขเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ ค่าแรงงานที่ว่า ทำงานแล้วถูกกดค่าแรงก็ช่วยด้วยนะคะเรื่องนี้ และการที่ดิน ทำกินที่ว่ามีปัญหาเรื่อง ผู้เรือ ที่ ขึ้นคานเรือก็ ไม่ ทางหมู่บ้านแต่ละชุมชนก็ไม่ สามารถที่จะผู้เรือได้ตามที่ว่าที่ผ่านมาที่เคยได้ทำกันนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ
เอานะคะมี6เรื่องแต่แรกยังไม่ชัดว่าอีทำพลือเรื่องแรกคือเรื่องบัตรประชาชนเรื่องบัตรประชาชนนี่ก็จะทำพลือ ในแต่ละพื้นที่ได้สำรวจหรือยังคะว่าไม่มีบัตรประชาชนเท่าไหร่ สำรวจหรือยังคะ ในแต่ละพื้นที่ต้องสำรวจนะว่าไม่มีบัตรประชาชนเท่าไหร่เรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องที่สองเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการรักษาพยาบาลที่ไม่เท่าเทียมกับคนโดยทั่วไป นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะเสนอให้โรงพยาบาลทำให้เท่าเทียมใช่ไหมหรือเราทำพลือ เรื่องสุขภาพที่ทำพลือที่แรงกันนี่ค่ะ ในใครลองเล่าให้ฟังที่แรงกันในกลุ่มย่อยนะแรงกันว่าพลือ สรุปกันว่าพลือเรื่องโรงพยาบาลเรื่องการรักษาพยาบาล แตงสรุปได้ไหม พี่เลี้ยงสรุปได้ไหมว่าในกลุ่มนี้พูดกันยังไง
คือในการรักษาพยาบาลนะคะมันเวลาเหมือนพี่น้องชาวเลไป หาหมอไปอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถูกแบ่งการรักษาค่ะ แล้วเขาก็เลยว่า แต่ว่าเล็กเดียวในพื้นที่ ก็คือทุกเรื่องพื้นที่ยังไม่มีทางออกที่จะทำอะไรสักก็คือยังไม่มีทางออก คือส่วนใหญ่พี่น้องยังติดว่า ระบบสาธารณูปโภคที่มันส่งผลเนี่ยมันเกิดมาจากปัญหาเรื่องที่ดิน เอ้ยจาก เรื่องคุณภาพชีวิตที่เกิดมาจากปัญหาเรื่องที่ดิน
ค่ะ
ค่ะก็เลยส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้อง คือถ้าเกิดว่าเมื่อเรื่องระบบสาธารณูปโภคก็คือไม่มีบ้านเลขที่ทำไมเขาไม่สามารถไปขอน้ำไฟได้ทำไมราคาแพงแต่เรื่องนี้ก็ได้คุยว่า ลองให้พี่น้องลองไปสำรวจ ตัวเลขแล่ว่ามีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่เราต้องจ่ายเรื่องน้ำเรื่องไฟของทางชุมชนเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ค่ะคุยกัน
ค่ะแต่เรื่องรักษาพยาบาลได้คุยกันชัดไหมว่าทำพรือ
รักษาพยาบาลยังไม่ได้คุยกันชัดว่า
ยังไม่ได้ข้อสรุปไว้ทำพรือ
ไว้ทำมัน
ใช่ไหม
ค่ะ
มีไหมคะมีใครมีทางออกใครมีข้อเสนอมั้งเรื่องการรักษาพยาบาลที่ไม่เท่าเทียมหรือว่าที่มีปัญหาเนี่ย เราควรจะทำอย่างไร มีไหมคะเชิญเลยค่ะศักดาหรือว่าเก๋นี่ค่ะลองออกมาพูดดูสิเพราะว่าตะกี้พี่น้องพูดในกลุ่มย่อยยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่าเราอยากจะทำยังไงกับเรื่องรักษาพยาบาลที่ไม่เท่าเทียม
คือ
ค่ะ
ผมมองจากประเด็นที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ คนที่ว่าไม่มีบัตรเนี่ยหนักสุด แล้วรองลงมาก็คือคนมีบัตรเลขศูนย์ นะครับต้องแยกเป็นเคสแล้วก็รองลงมาก็คือ ที่สามก็คือคนที่มีบัตรทั่วไป นะครับ คนที่ไม่มีบัตรเนี่ยจะไม่สามารถรักษาได้เลย
ค่ะ
คนที่มีบัตรเลขศูนย์รักษาได้แต่ข้ามถิ่นไม่ได้คือข้ามถิ่นโรงพยาบาลไม่ได้ อันเนี้ย ส่วนเนี้ยสองส่วนเนี้ยเราจะต้องนำสองส่วนเนี้ย มาเก็บรายชื่อเป็นผู้ด้อยโอกาสทางการรักษาพยาบาล นะครับเพื่อเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขรับรองและก็จัดสรรงบประมาณลงมา เพื่อให้คนพวกนี้ได้มีงบประมาณรายหัวเหมือนกับบัตร30 บาทที่ใช้ได้ทั่วไป ในส่วนที่3อันนี้คือในส่วนสำคัญแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนที่3นี่ก็คือมีบัตรประชาชน แต่ว่าเลือกรักษาโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะฉะนั้น เสนอให้ แบบรวมๆเลยนะครับให้ชาวเล่เนี่ย ลงทะเบียนเป็นผู้ด้อยโอกาส ทางการรักษาพยาบาล สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลและก็ไม่มีข้อจำกัดเรื่องบัตร ครับผม
อ่า
แล้วก็ หลังจากนี้วันนั้นก็คือเล่าให้ฟังนะครับวันนั้นก็คือทางเครือข่ายก็ได้ไปพบกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
เสร็จแล้วถึงที่นี้ก็มี เขาเรียกว่ามันส่งผลดีๆ พรุ่งนี้เนี่ย สาธารณสุขจะเชิญตัวแทนทางชาวเล่ทางกะเรียงกันนะครับกะเรียงกันลาวอพยพกันทางไทยประทินด้วยเชิญไปที่เวที ที่ราชบุรีนะครับ
ชลบุรี
และที่ชลบุรี ไอ้นี่ตามหนังสือนะผมอาจจะว่าส่งผลมาจากทางพี่เลี้ยงและเครือข่ายเนี่ยพาเราเข้าไปพบรัฐมนตรีช่วยก็เราก็คงได้พูดคุยอะไรกันมากกว่านั้นแล้วก็คงจะเอาข้อเสนอนี้เข้าในที่ประชุมที่ชลบุรีครับผมครับ
ค่ะเรื่องรักษาพยาบาลนะคะเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วนี่พี่น้องชาวเลกับผัดทินใช่ไหมเคยได้ไปช่วยไปพบรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะคะเสร็จแล้วเราจะตามเรื่องนี้นะคะอันนึงที่เก๋บอกก็คือว่าวันที่12ใช่ไหมเช12นี่เราจะมีสัมมนาเรื่องนี้ที่ชลบุรีแต่ว่ามันจะครอบคลุมหรือไม่ครอบคลุมก็ตามแต่ว่าพี่น้องชาวเลต้องทำข้อมูลว่ามีปัญหาอยู่เท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วรวบรวมเสนอรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอีกรอบหนึ่ง ได้ไหมคะ ถ้าเราบอกว่าเดือนหนึ่งเราทำรายชื่อไปเลยพี่น้องที่ไม่มีบัตรพี่น้องที่มีปัญหาบัตรเลขศูนย์เอาสองกลุ่มนี้ก่อนว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่เสร็จแล้วเราทำจดหมายถึงรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเลยเสร็จแล้วมาตามที่กระทรวงด้วย จะทำไหมคะ ทำดีไหม ทำ นะไปงั้นเดือนหนึ่งให้เวลาทำข้อมูลเดือนหนึ่ง ดีไหมคะ ของพังงาใครรับผิดชอบ เอาจังหวัดเลยของพังงา หมอแกนสักดารับผิดชอบของลีเป้ใครรับผิดชอบ ใส่ใจรับผิดชอบนะเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพบรัฐมนตรีสาธารณสุข ของทางนู้นน่ะภูเก็ตใครรับผิดชอบ ทำรายชื่อมาก่อนเลยเสนอเลยว่ามีปัญหาเรื่องการรักษาพยาบาลอยู่เท่าไหร่นะคะของภูเก็ตใครรับผิดชอบ ชาติรับผิดชอบนะคะของที่ไหนเราพี่ยังอยู่คนเดียวต้องรับผิดชอบนะน้องนั้นนะทั้งมีที่ไหนเรา ละน้องก็เล่านะคะรับผิดชอบนะคะส่งข้อมูลนั้นทั้งหมดมานะคะส่งข้อมูลนั้นมาให้ใครดีอะ สักดาช่วยรวบรวมเนาะสักดาช่วยรวบรวมทั้งหมดนะคะโทรหาสักดา นะคะหรือว่าไล่ในกลุ่มก็ได้บอกว่าได้ชื่อแล้วจำนวนเท่าไหร่ใช่แล้วเราจะนัดมาพบรัฐมนตรีสาธารณสุขอีกรอบนึงตอนนี้ได้ข่าวว่าชนเผ่าอื่นก็มาพบรัฐมนตรีแต่เราถ้าเอาตัวเลขให้ชัดเขาก็จะได้มีคำสั่งลงไปในอันดามันให้ชัดว่าทุกโรงพยาบาลควรจะรักษาพยาบาลพี่น้องชาวเลเนื่องจากพี่น้องชาวเลต้องเดินทางไปหากินในเขตเลบางทีพ้นไปอีกจังหวัดนึงใช่ไหมเขาไม่รู้นี่ว่าเราต้องไปหากินจังหวัดนู้นจังหวัดนี้บางทีเขาก็ไม่รักษาพยาบาลให้เรานะคะเพราะงั้นเราจะทำข้อมูลนี้ให้ชัดภายในสิ้นเดือนพฤศจิกานะสักดา ต้องเก็บข้อมูลมาให้ได้นะคะบีบข้อมูลมาให้ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของสาธารณสุขนะคะ เรื่องอื่นเรื่องบัตรประชาชน เรื่องบัตรประชาชน500ว่าคนส่วนใหญ่อยู่เกาะเหล้าทำพลือดี เรื่องบัตรประชาชน ค่ะ
แต่ว่าคือเหมือนกรณีกอเล่านี่ปลัดถึง ผมไม่ทราบชื่อว่าชื่ออะไรนะครับ คือไม่ทำจริงๆอ่ะขนาดนายอำเภอบอกว่า
ค่ะ
ขนาดเจอในทีมงานนี่นะครับที่ไปช่วยเรื่องบัตร เจอปั๊บเอ้าเป็นไงบ้าง เรียบร้อยหรือยังผมรอเซ็นอยู่นายอำเภอบอกว่ารอเซ็นอยู่แต่ปลัดไม่ทำครับก้องระนอง
อ๋อ ก็เหมือนลีเป๊ะปลัดไม่ทำ
ปลัดไม่ทำแต่ว่าคือข้อมูลทั้งหมดของคนที่มีบัตรเด็กทุนก็ดีหรือว่าบัตรคนที่ไม่ยังไม่มีบัตรกับตำรวจเราส่งหมดแล้วครับ
อ๋อ
ส่งให้อำเภอหมดแล้ว
ค่ะ ของภูเก็ตมีไหม ภูเก็ตไม่มีปัญหาใช่ไหมภูเก็ตไม่มีมีละน้อง มีละน้องกับสตูล
ครับ
พังงามีไหมมีปัญหาไหม
ปังงาก็คือมีก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่ารวบรวมหมดแล้วแต่ว่าคือข้างหลังไม่ส่งอ่ะ
อ๋อไม่ทำกันนั้นเราจะมากระทรวงมหาดไทยกันไหมไหนๆกันไหนๆแล้วไอ้นู่นจะมากระทรวงสาธารณสุข
คือแบบนี้ไปดวงตามข้อเสนอที่เราเสนอครั้งแรกเลยเรื่องบัตรเนี่ย
อะไรนะ ค่ะ
เราเสนอว่าให้เพิ่มชื่อเลย ใช่ไหมครับไม่ให้เพิ่มชื่อ
ค่ะ นะ
ไม่แต่มาเป็นบัตรเด็กรุ่นหรือบัตรอะไรก็แล้วแต่
แต่งั้นท่าน หนังเพิ่มชื่ออยู่ที่เกาะเล่าไม่เซ็ตแหน่ ใช่ไหมหนังเพิ่มชื่ออยู่ที่เกาะลีเป๊ะไม่เซ็ตแหน่
ใช่
ต้องมาที่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
ใครสนใจจะมามั่งยกมือดูหน่อยสิ
พวกไม่มีบัตรมายกเลยนะ
ยกมือน้อยจัง พวกไม่มีบัตรใครมั่งที่ไม่มีบัตรอาจจะยังมีอาจจะมาน้อยวันนี้นะแต่ว่าเราตกลงกันว่าเราจะมาที่กระทรวงมหาดไทยนะคะเพราะว่า มาไม่ทางนู้นยกมือมานะ เดี๋ยวจะนัดอีกที่นึง อะไรคะ เอาว่าพลื้อว่าพลื้อว่าพลื้อ อ่ะ ไม่พลื้อยังไม่ต้องเที่ยงกันต่อเดียว นะไม่พลื้อยังไม่ต้องเที่ยงกัน
คือ
นะค่ะ
ผมชี้แจงไปนี้ครับ ขั้นตอนที่จริง ถ้าเกิดว่า คนมันจะมีคนที่ต้องพาชาวเล่ไปออกบัตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่รู้สึกว่าทางก้อง ฝั่งงากับก้องระนองมันมีอยู่องค์กรหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขาพาไปแล้วเสร็จแล้วซึ่งที่นี่ก็มีข้อต่อรองกับปลัด ซึ่งที่นี่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าให้มีเครือครับให้มีเครือข่ายเนี่ย
ปลัดอำเภอ ค่ะ
ของแต่ละพื้นที่เนี่ยไปรับรองว่าคนคนเนี้ยที่พาไปมั่นแม่นแน่นอนเลยว่าคนเนี้ยใจว่าเป็นคนบอกแกนก็คือโอเคครับตามที่ได้ยินมานะครับ
ค่ะ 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 ก็พันนี้กันแหละกันเราไปทำทุกวิธีทางในพื้นที่ เสร็จแล้วสรุปมาว่ามันมีปัญหาอะไรทำไมเกาะเล่านี่ผีเน่าบอกว่ายืนไปแล้ว33รายเป็นปีเลยยังไม่ได้ให้สรุปว่ามีปัญหาอะไรอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเหมือนในพื้นที่ไม่ทำเชิญค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตหน่อยนะครับกรณีของเกาะเหล่าระนองเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นว่า เจ้าหน้าที่ยังยึดวิธีการเดิมนะครับคือใช้ระบบสอบพยานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเกิดในท้องที่เกาะเหล่าหนึ่งคนต้องห้าพยานมา7 ปาก7คนทีนี้การไปห้าพยานนี่ครับ
อ๋อ ค่ะ ลำบาก
หนึ่งเขาทำมาหากินนะครับเขาไม่มาให้เราบอกเราข้อหนึ่งต่างๆที่มีองค์กรหนึ่งจัดเงินมา300,000
ค่ะ
บาทเพื่อช่วยเหลือเรื่องการทำบัตรและต้องอย่างให้โบนัสแต่ถ้าทำให้หมอแกนหนึ่งคนเซ็ตให้3,000
ค่ะ
บาท
อืม
แต่เงินหมดเงินไป300,000ทำได้แค่หนึ่งคนครับรายชื่อ30รายชื่อที่อยู่อำเภอ
โอ้เช้า
แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าครับผม
ค่ะนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันไหมนะก็คือว่าเราไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาเสร็จแล้วในช่วงที่เรานัดมาพบรัฐมนตรีสาธารณสุขนะอีกทีมหนึ่งไปพบรัฐมนตรีหรือว่าปลัดกระทรวงมหาดไทย ดีไหมคะนะเราอาจจะไม่ต้องมามากแต่ว่าเด็กเดียวคุยกับพี่แดงเตือนใจแล้วว่าจะนัดปลัดกระทรวงมหาดไทยให้เราแล้วเราจะคุยกันว่ามันมีปัญหาอะไรเหมือนสักดาวว่า เรามีแค่500คนเองของหมอแกนนะที่ไม่มีบัตรประชาชนประมาณ500คนนี้เอาชื่อเข้าครม.เป็นมติครม.หรือว่าหาวิธีไหนก็ได้ทำให้เราได้ไหมนะคะเราจะมาพบปลัดกระทรวงมหาดไทยก่อนนะคะในช่วงแรกอาจจะมาสัก2 รถตู้พ่อไม่ต้องมาถึง500แต่ว่าถ้าไม่ได้ขอมาถึง500นะนักข่าวช่วยด้วยนะตอนมา500เนี่ย <laughs> นะถ้าไม่ได้เราค่อยมาอีกที่นึงแต่รอบแรกปลายเดือนนี้จะมา1รอบนะคะเหลืองของกระทรวงสาธารณสุขกับเหลืองมหาดไทยนะคะ ตกลงไหม ใครมีข้อเสนออื่นเลยมั้งอันนี้นี่ซ่องงานนะเพราะว่าเห็นว่าเรื่องบัตรประชาชนกับเรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องที่ผูกเรือเรื่องที่ถูกคุกคามเรื่องอะไรนี่มันเป็นเรื่องที่เราไปยื่นที่ทำเนียบแล้วนะคะไปเรื่องที่ไปเสนอที่ทำเนียบแล้วแต่ว่าพวกที่ทำเนียบมาอะไรยังอะ พี่น้องที่ทำเนียบมาอะไรยัง
มาแล้วครับ
มาถึงหรือไม่จะได้ให้เล่าให้ฟัง
ถึงแล้วครับ ท่านกล้าไปตาม
ไปตามพี่ใครไปตามพี่น้องที่ไปทำเนียบมาสรุปให้ฟังว่าได้ผลอะไรที่คุยกับหม่อมหลวงปนัดดานะคะ
ตามทั้งหมดเลย
มาแล้วเหรอ
ทำมาแล้วครับนี่ให้ท่านกล้าไปตาม
มา ให้ตัวเล็กกันไปตามพอรู้เรื่องไง นะ ใครช่วยตามหน่อย เดี๋ยวเราจะฟังข้อสรุปกันว่าไปเจรจาครับ หม่อมหลวงปนัดดาหม่อมหลวงปนัดดานี่เป็นปลัด ไม่ใช่เป็นปลัดรัฐมนตรีว่าการสำนักนายกนะคะ ใครมีเอกสารที่เป็นข้อเสนอบ้าง เอามาอ่านหน่อยดิ เดี๋ยวนะคะ พี่น้องรู้ไหมว่าตัวแทนเราที่ไปยื่นที่สำนักนายกนะยื่นเรื่องอะไรบ้างรู้ไหมคะ รู้ไหมคะ เรารู้ไหม ไม่รู้เข้าไปเรื่องอะไรกัน
เอาปรบมือต้อนรับนะครับ
ไปแล้วอยากจะให้ตัวแทนที่ไปทั้งหมดนะกลับเข้ามาแล้วก็มาช่วยเล่าให้ฟังว่าผลสรุปของการไปเจรจาที่สำนักนายกเนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะ เราไปยื่นที่สำนักนายกเนี่ยเรามีข้อเสนอ 8 ข้อใช่ไหมพี่นง ให้พี่นงนั่งหายเหนื่อยลิ้นห้อยสักพักหนึ่งก่อน นะคะแล้วพี่น้องเรากลับมาแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องมารายงานนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแหลงกลางเถอะหล่ะ แหลงตายก็ได้ นะ ข้อเสนอของเราที่ไปสำนักนายกนะข้อที่ 1ก็คือให้ประกาศพื้นที่รัฐ31แห่งเป็นพื้นที่สิทธิรวมของชาวเล31แห่งมา31ชุมชนหมายถึงพื้นที่ที่เป็นที่ดินของรัฐนะคะอันข้อที่ 1ข้อที่ 2ก็คือประกาศพื้นที่ พิธีกรรมหรือว่าสุสาน15แห่งเป็นเขตสังคมวัฒนธรรมพิเศษของชาวเลนะคะให้กันพื้นที่ด้วยให้ทำรั้วด้วยไอ้สุสานที่ถูกรุกรานนั้นนะคะให้ประกาศ เป็นที่วัฒนธรรมพิเศษของชาวเล 3ให้แหล่งออกกฎหมายเพื่อความเป็นธรรมเรื่องที่ดิน4ฉบับกฎหมาย4ฉบับพี่น้องรู้ไหมว่ากฎหมายอะไรมั่ง กฎหมายโฉนดชุมชนกฎหมายธนาคารที่ดินกฎหมายภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าและกฎหมายกองทุนยุติธรรมถ้าในกรณีที่เราถูกฟ้องก็ขอให้เราใช้กองทุนยุติธรรมให้ได้นะคะ อันที่ 4ก็คือ ให้มีนโยบายชะลอการบังคับคดีของชุมชนชาวเลราไวย์เพราะว่าชาวเลราไวย์ตอนนี้ถูกฟ้อง101รายแล้วนะคะให้หาวิธีที่ชะลอการบังคับคดีพูดง่ายๆว่าแพ้แล้วก็อย่าเพิ่งหลายออกนะคะ อันที่ 5 แพ้แล้วก็เขาหาวิธีพิสูจน์หาวิธีพิสูจน์ซะแล้วก็จะฟ้องศาลปกครองอยู่นะคะอันที่ 5ให้กองทุนยุติธรรมสนับสนุนการแก้ปัญหา